สวัสดีลูกค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็มา test เครื่องให้ดูนะครับ ขายไปแล้วนะครับ Core i3 ตัวนี้ ตอนนี้ใช้การ์ดจอ onboard อยู่นะ เดี๋ยวจะเล่นเกมให้ดูสักเกมหนึ่ง <coughs> แล้วก็ เข้า Windows สักครู่ เปิดสเปคให้ดูนะ Core i3 นะครับ Core i3 RAM 4 GB นะครับ ฮาร์ดดิสก์500 <coughs> ไม่มีการ์ดจอแยกนะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าไม่เอาการ์ดจอแยกนะครับ แค่ไปใส่การ์ดจอแยก แค่ซื้อการ์ดจอแยกมาใส่ มันก็ เล่นเกมหนักๆได้แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น CPU Core i3 เปิด อันนี้ มันเป็นโปรแกรมที่ แสดง frame rate ได้นะครับ FPS นั่นเองนะฮะ <coughs> เดี๋ยวขอปรับให้มัน เข้าที่ก่อน นะฮะ ไม่ได้ปรับไว้นะฮะ โอเคแล้ว โปรแกรมนี้หาโหลดได้นะครับ ชื่อโปรแกรมว่า Fraps นะฮะ พิมพ์เข้าไปว่า FRAPS นะครับ ถ้าจะให้มันถ่ายหน้าจอเนี่ย มันใช้ได้เฉพาะ Win 7 นะ Windows 7 นะ Windows อื่นผมไม่แน่ใจ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้หรือเปล่า บางทีผมก็ใช้ตัวนี้ cast เกมนะฮะ แต่ว่าจะส่วนใหญ่จะใช้โปรแกรมที่มันแถมมากับกราฟิกการ์ดหรือว่าการ์ดจอแยกนะครับ เป็นการ์ดจอแยกที่เป็นรุ่น GTX นะครับ GTX ทุกรุ่นมีโปรแกรมบันทึกนะ มันชื่อว่าอะไร <laughs> ลืมชื่อไปแล้ว มัน speed ก็ประมาณนี้แหละนะ CPU กับเมนบอร์ดแรงอยู่แล้วนะครับ มันตัวใหญ่มากเมนบอร์ด ก็ไปหาการ์ดจอดีๆมาใส่เอา การ์ดจอแยก กราฟิกการ์ดแยกนะครับ มาใส่เอา ก็แรงเองแหละ cast เกมได้ก็ลองคิดดูแล้วกัน คลิปล่าสุดที่ผม cast ให้ดูที่ตั้งชื่อว่าเทเวอร์ โคซาดิสเนี่ย ใช้เครื่องนี้นะ นี่ Core i3 เครื่องนี้นะ ไม่ได้ใช้คอมของผมนะ ใช้เครื่องนี้ เพียงแต่เอาการ์ดจอดีๆมาใส่แค่นั้นเอง ลูกค้าบอกว่ายังไม่มีงบก็เลยเอาเฉพาะตัวเครื่องไปก่อน คือ เอาอุปกรณ์อย่างอื่นไปก่อนยกเว้นการ์ดจอแยก คือเขาจะไปซื้อใส่ ในภายหลังนะฮะ ซื้อใส่อีกทีนึงเก็บเงินก่อนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าหากว่ารอก็คนอื่นเขาจะแย่งไปไง มันมีแต่คนอยากได้อะมันเป็น Core i3 ไง เขาโอนเงินมาแล้วนะฮะ ลูกค้าจากขอนแก่น <coughs> โอ้ย มันก็โหลดได้ประมาณนี้แหละ เซิร์ฟเวอร์ PB เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ช่วงนี้ <laughs> มันพิลึกอะ อยู่ดีมันก็เด้งออก รอสักครู่นะ โหลดอยู่ มันโหลดได้ประมาณนี้แหละ มีปัญหาเรื่องบั๊กนะฮะ PB ตอนนี้ เกม PB ตอนนี้ frame rate ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตอนโหลดเนี่ย 15 12 18 เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ onboard ไง ก็ได้ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นการ์ดจอแยกคุณภาพดีๆหน่อยก็น่าจะ 30 ถ้าเป็นอย่างตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะ frame rate อยู่ที่ 60 เดี๋ยวลองมาดูกัน ก็ประมาณนี้แหละ โอ้พุ่งไป 61 เลย ผมขอรวบรัดไปเร็วๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะใส่การ์ดจอแยกให้ดูด้วย โอ้ อะไรวะ ไม่แน่ใจว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่า <laughs> ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่ง โอ้ frame rate ล็อกไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าสูงนะ headshot เลยฮะ มันเป็น CPU Core i3 ไง frame rate มันก็เลยสูง ไม่แปลกหรอก ขนาดการ์ดจอ onboard นะเนี่ย แล้วใครยิงกูวะเมื่อกี้ <laughs> อ้าว มันอยู่ตรงไหนวะ จำแล้วไง โอ้โห